วันนี้เป็นวันที่บ่อเลี้ยงเต่าสกปรกสุดๆ สภาพเหมือนบ่อที่ถูกปล่อยทิ้งร้าง ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าผมเพิ่งรื้อทำหลังคาใหม่ พวกเศษใบไม้ที่สะสมอยู่ข้างบนมานานนับปีมันก็ร่วงลงมาหมดเลย <laughs> ดูสิหลังคาใสสะอาด คลิปวันนี้จะเป็นคลิปที่ยาวมากๆเลย เพราะผมกำลังจะทำความสะอาดบ่อเต่าครั้งใหญ่ อุ้ยตัวนี้กระดองลอกเหมือนปีกผีเสื้อเลยขอแกะหน่อยได้ปะเวลาเห็นอะไรแบบนี้แล้วโอ้ยมันหมั่นเคี้ยว จับตัวนู้นไม่ได้ก็ขอจับตัวนี้แล้วกัน ความสุขเล็กๆของคนเลี้ยงเต่าก็คือการได้จับเต่าขึ้นมาดูเฉยๆนี่แหละ ถึงแม้ว่าน้องจะไม่ค่อยชอบก็ตาม โอเควางก็ได้ เอาแล้วนั่นจะไปไหนนะ <laughs> ทางลงใกล้ๆก็มีวิ่งไปสักไกลเลย เรามาเริ่มปฏิบัติการล้างบ่อเต่ากันได้เลย เดี๋ยวผมจะเดินปล่อยน้ำให้ครบทุกบ่อ อุ้ยเต่านี่สวยจังเลย สีเหมือนมะละกอสุกเลย ชื่อเต่าอะไรใครรู้บ้าง โอเคเดี๋ยวเราไปเดินปล่อยน้ำกันต่อดีกว่า และนี่ก็คือเต่า Chinese Box มีตัวเป็นหมื่นนะจ๊ะ แต่ดูสภาพที่อยู่มันก่อน <laughs> สภาพไม่ต่างอะไรกับเต่าวัดเลย <laughs> เดี๋ยวดึงน้ำออกให้แป๊บนึงนะน้ำดำได้ใจมาก อยากให้ทุกคนเห็น moment นี้มากเลยอ่ะ คือผมเปิดสปริงเกอร์รดน้ำบ่อเต่าใบไม้เวียดนามไว้ แล้วน้ำมันก็แอบท่วมนิดนึงทำให้ไส้เดือนขึ้นมาจากใต้ดิน แล้วพวกเต่าใบไม้เวียดนามก็เลยเก็บกินกันเลย <laughs> feel ดี feel ธรรมชาติมากๆเลยเนี่ย เหมือนกำลังดูสารคดีอยู่เลยอ่ะแล้วตอนนี้ก็เกิดเรื่องแล้วทุกคน <laughs> คือเศษใบไม้มันเยอะเกินเลยไปอุดทางเดินน้ำน้ำก็เลยท่วมไง นี่ก็เลยต้องเอามือไปกวักปากท่อแล้วสิ่งที่ได้ขึ้นมาก็คืออะไรวะ <laughs> ใครรู้พิมพ์บอกในคอมเมนต์หน่อย เมื่อน้ำทุกบ่อแห้งแล้วเราก็มาจับเต่าขึ้นดีกว่า คือที่ต้องจับขึ้นก็เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องลงไปทำความสะอาด แล้วน้องเต่าก็มีแต่ size mini ทั้งนั้นเลยกลัวจะเหยียบน้องเอา ลูกเต่าในบ่อนี้ก็จะมี Florida Red Belly นะ ตัวนี้นิสัยน่ารักแล้วก็เชื่องเหมือนหมาเลย อันนี้เต่า Reef ใครที่ชอบเต่าสายพันธุ์เล็กก็แนะนำให้เลี้ยงตัวนี้เลย และนี่ก็คือ Indian Roof อิการาปาสุมาอาริดอยฉันเป็นคนอินเดีย เป็นเต่าที่มีรูปร่างหน้าตาสะดุดตามาก และนี่ก็คือพี่น้องแท้ๆของตุ้งโต่งเลยเต่าญี่ปุ่น และแล้วปัญหาก็เกิดอีกแล้วโอ้หัวจะปวดจริงๆ คือน้ำมันซ้อทรายซุดลงไปเป็นรูแบบนี้ แล้วลูกเต่าก็เข้าไปติดอยู่ข้างใน คืออยู่ดีๆไม่ชอบทำตัวเป็นผู้ประสบภัย และเราก็ต้องรับบทเป็นหน่วยกู้ภัย นั่นไงเจอแล้วอีตัวต้นเรื่อง <laughs> เอาล้วงลงไปเลยจ้า เฮ้ยแอบเสียวอยู่นะเนี่ย กลัวว่าข้างในจะมีงูมีแมงป่องอะไรอย่างงี้ แต่เพื่อนน้องเต่าที่เรารักเราทำได้หมด นั่นไงได้มาแล้วอีตัวต้นเรื่อง อุ้ยแต่จะว่าไปน้องก็น่ารักอยู่นะดูสิทุกคนน้องดุกดิกดุกดิก <laughs> โอเคเมื่อได้น้องเต่ามาครบแล้วเราก็เริ่มการขัดได้เลยคือในคลิปอะไรอะไรมันก็ดูรวดเร็วไปหมด แต่ของจริงคือนั่งขัดจนหอบหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆบรรจงวางน้องเต่าทุกตัวลง เฮ้ยเหมือนลูกอมรสมะขามเดินได้เลยอะ <laughs> และเมื่อวางน้องเต่าครบแล้วก็ทำการเปิดน้ำเข้าบ่อเลย ทุกอย่างดูเหมือนง่ายแต่ของจริงคือหอบมาก และนี่ก็คือแค่บ่อแรกนะ โอเคเรามาล้างบ่อ2กันต่อเลย ทุกคนยังดูผมอยู่ไหมเนี่ยคลิปยาวหน่อยนะ <laughs> อ่ะแล้วบ่อนี้ก็จะเป็นเต่าที่ไซส์โตขึ้นมาหน่อย อันนี้เป็นเต่า Reef ตัวใหญ่ สภาพพื้นบ่อนี้ก็เป็นตะกอนตะไคร่น้ำแล้วก็ขี้ <laughs> ชุ่มฉ่ำสุดๆไปเลย เดี๋ยวผมจะกวาดให้ทุกอย่างเนี่ยขึ้นไปอยู่ในกองเดียวกัน แล้วก็ใช้มือนะของผมค่อยๆสาวทุกอย่างขึ้นมาโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงมันดีกว่าเรามาดูน้องหวังกันใครคิดถึงน้องหวังบ้างตอนนี้สภาพเหมือนเต่าวัดเลยเดี๋ยวต่อไปจะต้องทำคลิปขัดกระดองแล้ว หลังจากเก็บเศษขยะเสร็จก็ปล่อยน้ำใสๆเข้าไปที่บ่อ และเต่าทุกตัวก็รู้สึก happy ส่วนตัวเราก็ยังมีอีกหลายบ่อที่ต้องไปล้าง นี่ลูกพี่ผมนอนรอแล้ว โอเค เราก็เริ่มจากการกวาดขยะกองไว้แบบเดิมเลย แต่ว่าบ่อนี้มันจะมีอีพวกแก๊งเต่าอันธพาลชอบไปอุดทางน้ำไหลทำให้ผมทำความสะอาดได้ยากลำบากมาก หลักๆ ก็จะหมดเวลาไปกับการจับเต่าออกจากปากท่อ กวักเศษไม้ออกจากปากท่อ แล้วก็กลับมาจับเต่าออกจากปากท่ออีกที ระดับความเหนื่อยไม่ต่างกับวิทน้ำออกเองเลย มานี่แกจะไปไหนตัวแค่นี้เองอยู่เฉยๆได้ไหมโอเค
ช่วย โอเค
และตอนนี้น้ำก็ไหลออกหมดแล้ว โอ้ยรู้สึกสบายใจจังเลยเราก็มาเก็บเศษขยะกันต่อ
และ
พอเก็บขยะจนสะอาดเนียนกริบแล้วเราก็เปิดน้ำไล่ของเสียลงท่ออีกรอบแถมแถมเป็นไงเต่าทุกตัว
หนึ่ง
happy ว่ายน้ำปอมแปมเต่า
น้อง
happy เจ้าของก็ happy เหมือนกันระหว่างทำความสะอาดอยู่อีพวกสุกตาก็เป็นไรไม่รู้ชอบเดินมาเหยียบตีน
กัน ตัวมันหนักนะไม่ใช่เบาๆ
โอเคมาทำบ่อต่อไปกันเลยให้ทายบ่อนี้บ่อของตัวอะไรเอ่ยน้องเรดฟุตนั่นเอง
สวัสดีครับพี่ๆทุกคน
คือน้องเป็นเต่าที่หน้าตาน่ารักมากดูสิอุ้ยน้องจะลงมาช่วยเราทำงานด้วย ลงดีๆระวังตกนะเฮ้ย
<laughs>
ทำไมมันน่ารักจังวะเนี่ยโอเคพอทำความสะอาดบ่อน้องเสร็จเราก็จับน้องมาแช่น้ำดีกว่า
โอเค โอ้ยทำไมรู้สึกเหมือนเรารักเต่าไม่เท่ากันเลย
ผ่านไป2 ชั่วโมงล้างบ่อเล็กๆบ่ออื่นเสร็จหมดแล้วเหลือแต่บ่อสุขตาบอกเลยว่าการทำความสะอาดบ่อเต่านี้เป็นการเผาผลาญแคลอรี่ที่ดีที่สุดก็ว่าได้
<laughs> ล้าง บอก นี่
เป็นยังไงโอ้โหภูมิใจในตัวเองมากๆเลยเห็นบ่อเต่าดูสะอาดแบบนี้ก็หายเหนื่อยไม่จ้ะยังเหนื่อยอยู่
เห็น อุ้ยแต่ดูสิทุกคนเต่าญี่ปุ่น
ชาโคเขากำลังจีบกันขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่ช่วยผมล้างบ่อจนจบคลิปใครอยากให้ผมทำคลิปยาวๆแบบนี้อีกพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยซ่ามหาปลัยสกรูด
ขอบ ใคร เต่าซ่ามหาปลัยสกรูด